ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับการนมัสการที่พระเจ้าอวยพรพี่น้องเรานะคะ เราพี่น้องพบพระเจ้าไหมคะพบพระเจ้าทุกคนนะคะบอกรักกันนะคะบอกรักกันนะคะ พี่น้องให้ให้เรามีความรักในกันกันนะคะเพราะว่าความรักทำลาย กำแพงที่มันขวางกั้นเราระหว่างพระองค์กับพระเจ้านะคะก็ระหว่างเรากับพระเจ้านะคะเราที่จะมีความรัก ให้กับพี่น้องนะคะพี่น้องทุกคนนะคะให้เรามีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะคะเหมือนสามัคคีธรรมที่เราจะเติบโตเพื่อเราจะพึ่งพาพระองค์ได้ ยิ่งยิ่งกว่านี้นะคะขอบคุณพระเจ้านะสำหรับ อาทิตย์นี้ ที่จริงข้าพเจ้า ว่าจะไม่ได้มานะเพราะว่า เขาเชิญไปงานศพที่ประโคนชัยนะคะพี่ที่ไปเข้าค่ายงานสตรีแหละพอดีสามีเพิ่นเสียชีวิต ก็ขอบคุณพระเจ้าแล้วก็ ข้าพเจ้าถ้าไปอีกก็เป็นสามอาทิตย์พอดีไม่ได้มาโบสถ์นะคะก็ขอบคุณพระเจ้าในวันนี้นะคะสำหรับการทรงนำที่มาในวันนี้ช่วงนี้เป็นช่วงแบ่งปันพระพรนะคะข้าพเจ้าก็ ขอแบ่งแบ่งพระพรให้ ถวายเกียรติพระเจ้าก่อนนะคะก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะ ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้านะคะขอบคุณพระเจ้าสำหรับ การทรงเรียกนะคะ นี่มันมันพระพรมันยิ่งเหลือกว่าพระพรยิ่งกว่าเงินทองที่เราจะได้นะคะขอบคุณพระเจ้าสำหรับบุตรชายคนโตของข้าพเจ้านะคะเขาโทรมาหาเขาโทรศัพท์เขาพังไปสิบวัน ทีนี้เขาได้โทรศัพท์ใหม่เขาโทรมาหาแม่เขาบอกพ่อพ่อก็พ่อประสิทธิ์หรือว่านึกแล้วว่าโทรศัพท์พัง เขาโทรมาเขาบอกว่า เขาคิดถึงพ่อกับแม่มากเขาบอกสิบวันอ่ะเขาคิดถึงมากข้าพเจ้าไม่เคยเห็นออฟเขาพูดแบบนี้นะคะก็ขอบคุณพระเจ้า ช่วงสิบวันเขาไม่รู้เขาจะทำอะไรนะคะเขาเขาว่าได้ไปหยิบพระคัมภีร์ที่แม่ ซ่อนไปในกระเป๋าเขานั่นแหละให้เขาบอกเขาหยิบมาอ่านเขาก็บอกว่าเขาอ่านมัทธิวฉบับใหม่นะคะก็เขาอ่านมัทธิวจบไปสองรอบเขาบอกเงี้ยเขาอ่านแล้วเขาตอนแรกเขาไม่เข้าใจนะคะเขาก็เริ่มอ่านอีกรอบที่สองเขาขอบคุณพระเจ้าเขาว่าเขาเข้าใจ เขาเข้าเข้าใจแล้วว่า ทำไมแม่กับพ่อถึงไม่มาเชื่อพระเจ้านะคะก็เขาบอกเขาไม่เคยอยากอ่านแต่พอเขาได้อ่านแล้วเหมือนเหมือนเป็นนิทานมันเป็นเรื่องเล่าเขาบอกเงี้ยเขาเข้าใจเขาเริ่มที่จะแบบ มัทธิวเขาก็จะอ่าน อ่านต่อไปนะคะขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงนำให้เขานะคะ โดยการที่พ่อแม่ไม่ได้ทำอะไรการอธิษฐานคือการสามัคคีธรรมเราพึ่งในพระคุณความรักที่มาจากพระองค์สิ่งไหนที่เราทำไม่ได้พระเจ้าทำได้ตอนนี้ครอบครัวของเรา ก็ อาจจะสามัคคีธรรมก่อน ช่วงสองทุ่มนะคะเราจะเข้ากลุ่มกันเหมือนในไลน์นะพ่อแม่ลูกโอ้ยมีความสุขมากนะพี่น้อง มีความสุขมากเขาชมอู้แม่ แม่สวยมากนะเดี๋ยวนี้เขาขอบคุณแม่อ๋อเขาไม่เคยชมแม่นะคะแม่สวยมากนะห้าสิบกว่าก็ยังสวยอยู่โอ้ ห้าสิบแล้วยังสวยอยู่นะสวยสวยแม่สวยขึ้นนะคุณว่าสวยขึ้นทุกวันเลยข้าพเจ้าไม่เคยเห็นลูกชายข้าพเจ้าชมชมนะอ่าเราก็จะมีการสามัคคีธรรมนำพระคำของพระเจ้ามาแบ่งปันกันแล้วก็หนุนน้ำใจกันอธิษฐานร่วมกันนะคะ ขอบคุณพระเจ้านะคะที่คำพระเจ้าตอบคำอธิษฐานของเราข้าพเจ้าอธิษฐานมาตลอดแล้วเขาบอกว่าเขาจะกลับมารับบัพติศมาอ่า อ่าอีกประมาณสักเดี๋ยวขอเวลาก่อนอ่าประมาณเดือนสิงหาจะกลับมาวันแม่เพื่อจะกลับมารับบัพติศมาจะกลับมา ชำระตัวตนเก่าๆที่เคยทำผิดบาปมาขอบคุณพระเจ้านะคะที่พระเจ้าทรงเลือกและเรียกให้เขาได้มาเป็นผู้รับใช้มาร่วม ที่เราเขาจะไม่ ตกนรกบึงไฟที่เราจะไม่ทิ้งเขาไปอยู่คนเดียวนะคะขอบคุณสำหรับการอธิษฐานขอบคุณสำหรับที่พระเจ้าอวยพรนะคะก็เมื่อวาน ขอบคุณพระเจ้านะคะพระเจ้าที่จริงข้าพเจ้าได้รับพระพรตั้งแต่อยู่ค่ายแล้วนะคะ มีคนให้พระพรข้าพเจ้า พ่อฤทธิ์ก็ให้นะคะขอบคุณพ่อฤทธิ์นะพ่อฤทธิ์ให้ ให้ค่าขนมเลยนะคะพ่อฤทธิ์ให้พระพรขอบคุณที่แม่ออนดูแลเนี่ยขอบคุณนะคะพ่อฤทธิ์และพ่ออุทัยด้วยนะคะที่ให้พระพรกับข้าพเจ้าขอบคุณสำหรับ การเดินทางนะคะก็การเลี้ยงดูทุกอย่าง ปกติสวนยางจะปิดนะแต่ข้าพเจ้าไม่ได้ปิดแต่ก็ได้กรีดแล้วก็ได้ รับใช้ไปด้วยนะคะก็และช่วง เมื่อวานมีคนมามาขอข้าวข้าพเจ้านะข้าพเจ้าไม่ได้ทำนาแต่ข้าพเจ้ามีข้าวเปลือกนะคะ ข้าวเปลือกลุงบุญมีสามีป้าเอิบที่เสียชีวิตน่ะ เพิ่นเอามาให้การการเลี้ยงดูการช่วยเหลือการแบ่งปันเนี่ยมันเป็นผลสิ่งหนึ่งนะคะที่พระเจ้าทดสอบให้ข้าพเจ้ายังซาบซึ้ง ลุงบุญมีวันนั้นที่เพิ่นมาเก็บของนะคะ เพิ่นมาด้วยความแบบ รู้สึกแบบซาบซึ้งในตัวเราเขายกมือไหว้นะขอบคุณขอบคุณนะที่เลี้ยงดูขอบคุณสำหรับการทุกช่วยความช่วยเหลือแบบนี้เขาบอกว่าถ้าข้าถ้าครอบครัวข้าพเจ้าไม่มีข้าวกินไปหาเขาเลยบอกเนี้ย ไม่ไม่อดบอกเนี้ยพี่น้องเพิ่นที่จริงลุงบุญมีครอบครัวเพิ่นร่ำรวยนะคะญาติพี่น้องเพิ่นมั่งมีขอบคุณนะคะสำหรับข้าวที่เพิ่นให้ข้าพเจ้านะสี่กระสอบปุ๋ยยูเรียใหญ่ๆเลยแล้วก็ขอบคุณที่ข้าพเจ้าก็เป็นพระพร ให้กับเพื่อนบ้านอีก มาขอข้าพเจ้าว่ามีข้าวไม่มีข้าวที่จะไปหว่านนะคะข้าพเจ้าก็บอกเอาไปเลยข้าพเจ้า มีไม่หมดหรอกสำหรับพระเจ้าน่ะเอาไปเลยข้าพเจ้ามีซื้อกินสิบยี่สิบโลกินไม่หมดไปอยู่สองคนเขาก็เอาไปเอาไปหว่านนะคะเพราะว่าเขาไม่มีข้าวเขาเป็นคนทำนานะคะแต่ไม่มีข้าวข้าพเจ้าก็ขอบคุณพระเจ้านะที่เราได้แบ่งปันเพียงเล็กๆน้อยๆเพื่อถวายเกียรติและเพื่อเป็นพระพรให้กับคนอื่นนะคะสิ่งไหนที่เราทำได้เราก็แบ่งปันนะคะการแบ่งปันคือเป็นน้ำพระทัยอย่างหนึ่งที่พระเจ้าให้กับเรานะคะและอีกอย่างหนึ่งที่พระเจ้าให้ข้าพเจ้าทำนะคะ หลังจากกลับงานค่ายสตรีก็อยากหนุนใจพี่น้องที่เป็นสามีภรรยานะคะปกติข้าพเจ้าจะไม่ก้มให้พ่อประสิทธิ์ง่ายๆนะคะเพราะว่าความหยิ่งของเราความเป็นอคติในใจของเรามีนะคะสำหรับเราเพราะนั้นข้าพเจ้ากลับจากงานค่ายมาข้าพเจ้าก็บอกว่าจะพูดกับพ่อประสิทธิ์อย่างหนึ่งนะอะไรเพิ่นว่าอันนั่งลงอ่ะข้าพเจ้าก็ก้มลงกราบเพิ่นกราบแล้วก็ขอโทษ ในสิ่งที่เรากระทำผิดหรือสิ่งไหนที่เรา เคยล่วงเกินทั้งคำพูดหรือวาจาหรือการกระทำข้าพเจ้าก็กราบขอโทษคุณพ่อประสิทธิ์นะคะก็ คุณพ่อประสิทธิ์ข้าพเจ้าก็ บอกว่าข้าพเจ้ารักพ่อประสิทธิ์เด้ออะไรอย่างเงี้ยพ่อประสิทธิ์มันก็อายนะคะผู้ชายอายนี่น่ารักเหมือนกันนะคะแก้มแดงเลยขอบคุณพระเจ้านะคะที่ความรักของพระเจ้า ทำให้เราเป็นคนจิตใจที่ถ่อมถ่อมลงได้เราจำนนได้กับทุกอย่างนะคะแม้เขาจะไม่น่ารักสำหรับเราแต่พระเจ้าให้เราทำก็พระคุณของพระเจ้าก็จะตกมาถึงเหมือนลูกของเราที่ เขาได้กลับเข้ามาอยู่ในทางพระเจ้านะคะก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระพรสำหรับทุกอย่างข้าพเจ้ามีความไว้วางใจพระเจ้ามีข้าพเจ้าคิดว่าข้าพเจ้าได้ได้ฟังพระคำ กษัตริย์โมอับนะคะกับ กับอะไรโมดับใช่ไหมคะที่ ราหับเออ ราหับข้าพเจ้าฟังนะข้าพเจ้าคิดว่าข้าพเจ้าไม่อยากโลภอะไรอีกแล้วเพราะว่า เป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์ทำไมถึงไม่อยากได้แผ่นดินเล็กๆของ ราษฎรที่เป็นไร่องุ่นนะคะ ทำไมถึงอยากได้ทั้งที่เป็นคนครอบครองแผ่นดิน ความโลภทำให้เรานอนไม่หลับ กินไม่ได้นอนไม่หลับ แล้วก็คิดต่างๆนานาที่จะเอาสิ่งนั้นมาเป็นของเรา จนถึงภรรยาของเขาที่อิซาเบลนะคะที่เป็นคน จิตใจโหดร้ายมากนะคะถึงได้ไปฆ่าเอาที่ดินของราษฎรมาเป็นของตัวเองนะคะก็ข้าพเจ้าใคร่ครวญพระคำนี้ข้าพเจ้าคิดว่า ความโลภนี่มันทำให้เรามองไม่เห็น ความ เป็นมนุษย์ความ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยข้าพเจ้าคิดว่า ไม่เอาละสิ่งไหนที่ไม่ใช่ของพระเจ้าเราเราจะไม่เราเราจะไม่ทำแบบนั้นแล้วค่ะก็เพราะเราจะวางไว้เราจะมีชีวิตที่จะรับใช้พระเจ้านะคะก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งที่เข้ามาในชีวิตของเรานะคะพระเจ้าเห็นเห็นการอัศจรรย์หลายๆอย่างที่พระเจ้าสำแดงให้ข้าพเจ้าได้ยินได้เห็นนะคะขอบคุณสำหรับพระพรทุกอย่างขอบคุณพระองค์ค่ะมีไหมคะขอบคุณนะคะถ้ามีก็เชิญค่ะเอาแม่แม่มาค่ะขอบคุณพระเจ้าสามี
ขอบคุณพระเจ้า ถวายเกียรติพระเจ้าถวายเกียรติพระองค์ ให้ ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าให้รักษาพระเจ้าดูแล สรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระองค์พระองค์รักษาพระองค์ดูแล สรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระองค์ให้วันนี้มาถวายเกียรติพระเจ้า ถวายเกียรติพระองค์ ถวายเกียรติให้คริสตจักรความหวังภูสิงห์ อาเมน
แม่ อธิษฐานเผื่อยาย
อธิษฐาน
ขอบคุณพระเจ้าสำหรับ แม่ประวานพระเจ้ารักษา
ร้อนร้อนท้องอาจารย์
การร้อน
นอนไม่หลับเลยอาจารย์นอนไม่หลับ
พระเจ้า
ให้นอนให้หลับด้วย
ไม่หลับพระเจ้า โอ้ฮาเลลูยา
ยัง
ฮะ
ยัน
ยัน
ยังยังยายัน
ยานโอ้แม่ยานยันโอ้แม่ยันเนาะ ขอบคุณพระเจ้าเรื่องอะไรครับ
เจ็บขา
แก้ข่าวทำไม เออ ออกมาอธิษฐานเผื่อขอพระเจ้าเมตตาอธิษฐานเผื่อเนาะอธิษฐานเผื่อตลาดด้วยสรรเสริญพระเจ้าขอพระองค์เมตตาแม่ยันพระเจ้าอธิษฐานเผื่อตลาดด้วยที่จะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงขึ้นและก็อธิษฐานเผื่อแม่ยันที่จะมีกำลังใจในการใช้ชีวิตในการเดินติดตามพระเจ้าในการอธิษฐานเฝ้าคุยกับพระเยซูคริสต์พระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดสถิตอยู่ปกคลุมในนิมิตความคิดต่างๆที่จะอยู่ในการครอบครองของพระเจ้าขอพระเจ้าเมตตาพระเจ้าในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้านะขอ เอามีอีกไหมคะพระพร มีไหมคะที่บรรจุโอ้แม่แจ่มจันทร์นะคะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ
ค่ะสวัสดีพี่น้อง ก็อยากขอบคุณพระเจ้านะพี่น้องที่ได้ไปค่าย ก็ขอบคุณพระเจ้าที่อาจารย์ให้อธิษฐานเผื่อหลายๆหัวข้อเนาะทุกอย่างก็ลงตัวราบเรียบราบรื่นโอ้ขอบคุณพระเจ้าสนุกมากในค่ายโอ้พี่น้องถ้าพี่น้องไม่ได้ไปเนี่ยเสียดายมากเลย
ใช่
คือค่ายอ่ะมันเป็นงานยิ่งใหญ่อะพี่น้องในแต่ละปีเนี่ยพระเจ้าจะให้เราออกไปนมัสการพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้าจะอวยพรพวกเราทุกคน ก็ขอบคุณพระเจ้านะก่อนที่จะไปค่ายก็อธิษฐานตลอด อธิษฐานขอให้มีเงินไปค่าย ขออย่าให้มีอุปสรรค อย่าให้มีฝนตกหรือตกตกกลางระหว่างทางอะไรอย่างนี้ และให้ทีมนมัสการทีมสตาฟต่างๆในค่ายขอให้ลงตัวราบเรียบราบรื่น โอ้พี่น้องดีทุกอย่างนะสถานที่พักในโรงแรมก็ดีชั้นเลิศเลยอ่ะ
เมน
ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพี่น้องในคริสตจักรในในแต่ละคริสตจักรได้มาร่วมในค่ายเนาะก็มีกิจกรรมงานต่างๆ โอ้ชื่นชมยินดีมากเลยอ่ะพี่น้อง ถ้าพี่น้องได้ไปเนี่ยก็ได้รับพระพรมากมาย
เมน
ก็อยากขอบคุณพระเจ้านะก่อนที่จะไปค่ายน่ะข้าพเจ้าไม่มีเงินเลย ก็ขอกับพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าลูกไม่อยากขาดค่าย ตั้งแต่เชื่อพระเจ้ามาลูกไม่เคยขาดค่ายเลย ก็ขอให้ลูกมีเงินที่จะไปค่ายในครั้งนี้ ก็ขอบคุณพระเจ้าได้เงินเดือนผู้สูงอายุ
ฮาเลลูยา
หนึ่งพันแล้วก็ได้
ว้าว
ลูกสาวส่งมาให้อีกสองพัน
ว้าว
ก็ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ได้ไปใช้ในค่าย ได้ลงทะเบียนได้ถวาย
เม น
แล้วก็
สุดยอดเลย
ได้ค่าที่พักค่าเดินทางก็ได้ครบทุกอย่าง ก็อยากขอบคุณพระเจ้า อยากหนุนใจพี่น้อง ถ้าเราอยากจะไปค่ายให้เราเตรียมตั้งแต่ปีนี้จนถึงปีข้างหน้าเลย
เอเม น
เราจะไม่ขาดค่ายเลย
เอเม
เพราะว่าพระพรนี่จะยิ่งใหญ่มากสำหรับหนึ่งปีมีครั้งหนึ่งหรือสองครั้งนี่แหละ
นขอบคุณพระเจ้า
ก็พระเจ้าทรงสัญญาว่าจะให้เราออกจากแผ่นดินอียิปต์เพื่อไปนมัสการพระเจ้า ก็ให้เราทำตามที่พระเจ้าทรงบอกเราไว้ ถ้าเราเชื่อฟังเราก็จะรับพระพรแล้วก็พระพรได้เตรียมพระพร พระเจ้าได้เตรียมพระพรไว้แล้วสำหรับเรา ก็อยากขอบคุณพระเจ้าทุกครั้งที่เดินตามพระเจ้า ก็เราจะได้เติบโตด้วยกับการเดินตามพระเจ้า เราก็ได้เข้าใจน้ำพระทัยพระเจ้าได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์ ก็อยากขอบคุณพระเจ้าที่ได้ไปค่ายครั้งนี้ อาเมน
เดี๋ยวคุณแม่แก่นจันทร์อย่าเพิ่งไปนะครับผม พอดีวันนี้เป็นวัน Happy Birthday Happy Birthday ของคุณแม่แก่นจันทร์อยากให้พี่น้องร้องเพลงนี้ให้กับคุณแม่แก่นจันทร์ด้วยนะครับ
Happy birthday Happy birthday Happy birthday ขอพระเจ้า พระ Happy birthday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  พระเจ้าอวยพระพรแม่แจ่มจันทร์นะคะฮาเลลูยา
อธิษฐานเผื่อวันเกิด Happy Birthday ไง
เอเมนข้าแต่พระเจ้าอธิษฐานเผื่อสำหรับคุณแม่กันจันในนามพระเยซูคริสต์เจ้า
ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าข้าแต่พระเจ้าพระบิดาวันนี้ลูกอธิษฐานเผื่อแม่แจ่มจันทร์ขอพระเจ้าที่จะอวยพรแม่แจ่มจันทร์ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพร่างกายขอพระเจ้าเมตตา
วันคล้ายวันเกิดในปีนี้ขอพระเจ้าเสริมกำลังพลานามัยที่แข็งแรง แล้วก็มากกว่าสิ่งอื่นใด ขอพระเจ้าทรงประทานอายุยืนนาน
ให้แข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บให้เป็น
แล้วก็มากกว่าสิ่งอื่นใดและในสิ่งอื่นใดที่ประทานให้
ผู้จะ
โรคภัยไข้เจ็บทั้งสิ้นและขอพระเจ้าได้เมตตาทรงประทานพร
รับใช้พระเจ้าและจะ นำพาพี่น้องทุกคนเราที่จะเป็น
ให้จิตวิญญาณที่เจริญเติบโตขึ้นในพระเจ้า
ทุกอย่างที่จะ
ความเชื่อ ความรอด
พาพี่น้องทุกคนไปร่วมรับใช้พระเจ้าที่จะเป็นผู้นำที่เราจะ
และความรักในพระเจ้าเติบโตขึ้น ในพระองค์มากยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้นทุกวันเวลาไป
ร่วมใจกันที่จะ
ยินต้อนรับทั้งปวงในพระนาม
ให้เราที่จะอวยพรแม่แจ่มจันทร์ในวันนี้ให้มีสุขภาพร่างกายอย่าเจ็บอย่าไข้ทุกอย่างให้เป็นการมาจากพระองค์ทุกอย่างในวันนี้ลูกอธิษฐานขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
เอ
คือวันนี้วันที่สิบสองค่ะ สิบสองพฤษภาคมตรงกับวันเกิดพอดีเลย
อ๋อเยี่ยมเลยค่ะขอบคุณพระเจ้า
พระเจ้านะคะ มีไหมคะ พ่อลีฟมีไหมคะพ่อลีฟ พ่อลีฟพ่อลีฟไม่ได้ยินนะคะมีไหมคะพ่ออุทัย
พอดี
พ่ออุทัยไม่แบ่งปันเหรอคะ ไม่เหรอคะขอบคุณพระเจ้านะคะก็
คน คนคนไม่ไปค่ายมีพระพรอะไรไหมคนคนที่อยู่วันอาทิตย์ที่แล้วมีพระพรอะไร
อ๋อ คนที่อยู่วันอาทิตย์ที่แล้วมีพระพรไหมคะ มีไหมคะพี่ลันจวน พี่อดุล
เชิญชวนมาตอนวันเอ่อเพลงสุดท้าย
เอ่อไม่เป็นไรค่ะพระเจ้าค่ะ ถ้าไม่มีก็จะถวายทรัพย์นะคะหรือพ่อศูนย์ก็ได้ค่ะขอบคุณพระเจ้า
อ่า ขอแบ่งปันพี่น้องอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ได้มาคริสตจักรเฮานี่ล่ะครับ พี่น้องก็มานมัสการพระเจ้าขอบางสิ่งบางอย่างกับพระเจ้าพระเจ้าบ่ให้ขัดสนและพระเจ้าบ่ให้มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนมีแต่พระเจ้าดูแลรักษาเป็นอย่างดีพี่น้องที่มาวันอาทิตย์ก็ได้ก็อธิษฐานเพื่อพี่น้องไป พักอยู่ คู่ขันนำเออพากันบอกกันโอ้อธิษฐานเพียเพิ่นว่าซั่นอ้าวจังไดผมก็จะอธิษฐานเพียพี่น้องทุกคนนะครับเด้อ สาธุการพระบิดาเจ้าสรรเสริญพระองค์ขอพระองค์ทรงนำพาเราในคนบาปและมอบสภาพบาปให้กับพระองค์ขอพระองค์ทรงปกป้องคุ้มครองพี่น้องวันนี้เป็นวันสะบาโตของพระเจ้าขอพระเจ้าจงเพิ่มกำลังให้มีกำลังทวีทุกคูณอย่าให้มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนขอพระเจ้าจงให้มีสันติสุขกับพระองค์มากยิ่งขึ้นขอพระเจ้าอยู่เบื้องบนทรงดูมาดูแลพี่น้องให้มีแต่สันติสุขกับพระองค์มากขออธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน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 ขอบคุณพระเจ้า
ถวายทรัพย์เลย
องค์พระคริสต์ทรงฤทธิ์ที่ความมรณา เจ และก็สรรเสริญ ข้าจึงมีเสรีพ้นพวกมารดาลา เจ
ถวายทรัพย์ได้เลยนะคะ
และก็สรรเสริญ เจ และก็สรรเสริญ ข้าแต่พระคริสต์ทรงไทยทนอยู่ เจ และก็สรรเสริญ เจ และก็สรรเสริญอาเมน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 ขอบคุณพระเจ้าเออขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าดูแลรักษาทุกคนให้มีกำลังวังชาทุกคนขอบพระเจ้า
เอเมนค่ะ ขออนุญาตนำอธิษฐานเผื่อทรัพย์นะคะข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับทรัพย์ที่พระเจ้าทรงโปรดอวยพรให้มีอยู่ในชีวิตของเราพระเจ้าค่ะ ขอบคุณพระองค์ที่พระเจ้าทรงให้เรามีส่วนในอาณาจักรของพระองค์ได้รับความรอดและมีส่วนในการปฏิบัติรับใช้พระองค์ขอพระเจ้าดูแลให้เราเป็นทาสที่สัตย์ซื่อเดินติดตามพระองค์อย่างมั่นคงและซื่อตรงขอพระเจ้าทรงโปรดขยายใจของเราที่จะเป็นพรให้กับคนมากมายมากขึ้นด้วยขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูอาเมน ค่ะ